สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า 5 นาทีกับ Crypto Teller นะครับ ก็พบกันอีกครั้งนะกับการวิเคราะห์กราฟนะครับ Bitcoin Ethereum BNB นะครับว่าเรามาดูกันในวันนี้นะครับว่ามีแนวโน้มเป็นยังไงบ้างนะครับ ถึงจุดที่เราควรจะ take action อะไรแล้วหรือเปล่านะครับ ก็ติดตามกันได้เลยนะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Coin 360 นะครับ ก็จะเห็นชาร์ตของคริปโตเนี่ยนะครับว่าภาพใหญ่เนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีนะครับวันอาทิตย์สีแดงนะครับ ก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้เลยเนาะอยากให้เขียวบ้างนะครับ ก็หลายๆเหรียญเนี่ยก็คงลงตาม Bitcoin นะครับ ซึ่ง รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในบทวิเคราะห์กันนะครับ ก่อนที่เราจะมาเข้าบทวิเคราะห์กันนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ติดตามผมนะครับ จากช่องทางไหนนะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามนะครับ ทั้งเพจ Facebook Crypto Teller นะครับ หรือนะครับช่อง YouTube นะครับ Crypto Teller 007 นะครับ ถ้าเกิด ชอบการวิเคราะห์หรืออยากติดตามนะครับ อยากสนับสนุนผมนะครับ ก็สามารถมากดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าบทวิเคราะห์กันดีกว่านะครับ ตัวแรกของเรานะครับก็เป็นตัว BTC นะครับ ตัว Bitcoin อย่างแรกที่เราจะต้องดูนะครับ เมื่อเราเข้ามาสู่หน้าวิเคราะห์กราฟเนาะนะครับ เราก็ต้องดู Bitcoin นะครับ และ นะครับดู time frame ใหญ่ๆก่อนว่าภาพรวมของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับถามว่าทำไมเราต้องดู time frame ใหญ่ๆด้วยนะครับ เพราะตัว Bitcoin เนี่ย นะเป็นตัวที่เป็นบ่งบอกว่าเฮ้ยถ้า Bitcoin ขึ้นเนี่ยราคาตัวส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะขึ้นตาม หรือถ้า Bitcoin ลงเนี่ยนะครับราคาส่วนใหญ่เขาก็จะลงตาม Bitcoin นะครับอาจจะมองได้ถึงการที่เงินเข้าเงินออกจากตลาดคริปโตก็ได้ เพราะว่าส่วนแบ่งกับตลาดของ Bitcoin เนี่ยมีมากกว่า 40%ขึ้นไปถึง 50%เลยนะครับอ่ะนะครับตัวของ Bitcoin ณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราก็ต้องไปดูว่า Bitcoin Time Frame Day นะครับ เมื่อวานเนี่ยเกิดการนะครับมีแท่งแดงเพิ่มขึ้นมานะ จึงทำให้หลาย ๆ เหรียญในตลาดคริปโตนะครับ มีราคาที่ลดลงไปอีกนะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยก็ Time Frame Day เนี่ย ยังเป็นโมเมนตัมที่บ่งบอกว่าลงอยู่นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องแนวรับแนวต้านเนี่ย เราไปดูเรื่องแนวโน้มก่อนเนาะเราก็ดูจาก indicator 3ตัวเช่นเคยนะครับ ตัวของ นะครับ Bollinger Band นะครับ MACD แล้วก็ Stochastic RSI นะครับ ตัวแรกนะครับที่บ่งบอกว่าเป็นขาลงนะครับ ก็เป็นแท่งเทียนอยู่ใต้เส้นกลาง Bollinger Band นะครับ แล้วก็ตัว MACD ตรงนี้นะครับอยู่ใต้เส้น Zero Line นะ หรือว่าเนี่ยเขายังติดลบอยู่เลยนะครับ เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับใน time frame day เนี่ยเป็นโมเมนตัมที่ลงอยู่เนาะ นะครับ ส่วนแนวรับแนวต้านใน time frame ใหญ่ๆเนี่ยนะครับผมมองว่าเมื่อเราตีฟิโบนัชชีออกมานะครับเดี๋ยวเปิด Daily Chart นะครับ เมื่อตีฟิโบนัชชี time frame ใหญ่ๆมานะครับเราจะเห็นว่า นะครับ แนวรับแนวต้านที่สำคัญของตัว Bitcoin เนี่ยเขาอยู่ที่ 61% ถึง 78% ตรงนี้นะครับ เพราะว่า 2 เลขนี้เป็น Golden Ratio นะครับ ที่ใครที่เรียนสาย Fibo เนี่ยจะรู้นะครับว่ากราฟมักจะพักตัวอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็ อันนี้เป็นแค่การคาดการณ์นะครับ ไม่ได้บ่งบอกว่าเขาจะลงมาเลขนี้เป๊ะๆนะครับ เพราะอาจจะลงมาอยู่โซนบริเวณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับภาพใหญ่บ่งบอกว่าเฮ้ย นะครับเป็นขาลงแล้ว Stochastic RSI Momentum เนี่ยหักหัวลงด้วยแบบนี้นะครับบ่งบอกว่ากราฟใน Time Frame ใหญ่ๆเนี่ยยังสามารถลงต่อได้อีกนะครับ ซึ่งผมมองว่าแนวรับสำคัญเนี่ยอยู่ที่ 61% ตรงนี้เลยนะครับ ก็ต้องรอดูว่าเมื่อกราฟเนี่ยเขานะครับลงมา test ที่แนวต้านบริเวณนี้นะครับ ลงมา test ที่แนวต้านบริเวณนี้นะ แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปนะครับ ถ้าเกิดเขาไม่สามารถนะครับยืนราคาอยู่เหนือ 61% ได้ ก็อาจจะลงมาที่ 78% ได้เลยก็เช่นกัน เราก็ต้องมารอดูนะสำหรับ time frame ใหญ่นะครับเราดู time frame ใหญ่กันไปแล้วเห็นว่ากราฟจะลงต่อแล้วเมื่อเห็นอยู่ในขาลงแบบนี้สิ่งที่เราจะต้องสังเกตก็คืออย่างแรกนะครับ กราฟมีการกลับตัวหรือยังนะครับ ราคามีการกลับตัวหรือยัง2นะครับ เจอแนวต้านหรือยังนะครับ หรือเจอฐานของเขาหรือยังเนาะเราก็ไปดูใน time frame เล็กๆกันบ้างนะครับ เช่น time frame 1ชั่วโมง นะครับจะสังเกตเห็นว่า ในอดีตเนี่ยนะครับเขามีการเบรกเส้น trend line ที่กดราคาลงมาตรงนี้นะ เนี่ยเบรกเส้นปุ๊บนะครับ ก็วิ่งอยู่ใน channel นะครับ เนี่ยตรงนี้เลยนะครับ ยก high ยก low ตรงนี้นะครับ พอเสร็จปุ๊บนะครับ หลุดกรอบตรงนี้มานะครับ หลุดกรอบตรงนี้มาก็ปรับตัวลงต่อไปนะครับหลุดครับ ลงต่อไปแล้วทำเห็นไหม กด high กด low ลงมานะครับ ก็ถ้าไม่มีสัญญาณกลับตัวเนี่ย หรือเป็นการยก high ยก low แบบในอดีตแบบเนี้ยนะครับ ก็ ยังหาฐานต่อไปอยู่นะครับ ซึ่ง จะสังเกตเห็นว่าตัว 1 ชั่วโมงเนี่ยนะครับเขาพยายามเข้าใกล้เส้นกลาง Bollinger Band แล้วไม่ผ่าน ก็จะย่อลงมาต่อแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดเขายังไม่ผ่านเนาะ นะครับ ตัว 1 ชั่วโมงเนี่ยโมเมนตัมเขาก็หักหัวลงอยู่เนาะนะครับ ก็เป็นบ่งบอกว่าวันเนี้ย นะครับ อาจจะเห็นตัว Bitcoin เนี่ย ราคาลงมาก็ได้เนาะถ้าเกิดเขาไม่ได้มีสัญญาณกลับตัวนะครับว่า time frame ระยะกลาง time frame 4ชั่วโมงล่ะเป็นยังไงบ้าง 4 ชั่วโมงเนี่ย นะครับ ก็โมเมนตัมก็บ่งบอกว่าลงเช่นกันนะครับ Sto RSI อยู่ในโซน overbought แล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเขา อยู่ในโซน overbought เนี่ย4ชั่วโมง แบบนี้เนี่ยก็อาจจะ นี้ยังมองไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นสัญญาณชัดเจนเนาะ4ชั่วโมงเนี่ยมองยากแต่ว่า time frame day บอกว่าลงแล้วก็1ชั่วโมงเนี่ยบอกว่าลงนะครับ ถ้า1ชั่วโมงมันลงมาต่อเนี่ย มันก็ทำให้4ชั่วโมงลงต่อมาอยู่แล้วนะครับ อ่ะสรุปของภาพรวม BTC วันนี้นะครับ ก็ยังเห็นโมเมนตัมว่ายังจะลงต่ออยู่นะครับ แต่เราก็ต้องรอดูว่าเฮ้ยจังหวะเนี้ยนะครับที่มีแท่งเขียวมาตรงนี้เนี่ยจะสามารถนะครับเบรกเส้นกาว Bollinger Band นะครับเบรกแล้วก็ลงมา retest เส้นกลางแล้วก็เด้งได้หรือเปล่า ถ้าไม่เห็นภาพนี้นะครับ เราอาจจะไม่ได้เห็นกราฟ Bitcoin เนี่ย rebound ราคาขึ้นในระยะสั้นนะครับ ก็อาจจะเห็นนะครับ ว่าเขานะครับ ขึ้นไปแตะเส้นกลางลงต่อ แตะเส้นกลางลงต่อก็เป็นได้นะครับสำหรับตัว Bitcoin นะครับ ก็ใครที่จะรอช้อนเนี่ยผมมองว่าเส้น 61%หรือโซนเนี่ยนะครับเป็นโซนที่สำคัญนะ เป็นโซนที่น่าสนใจนะครับ ที่เราจะพิจารณาในการเข้าออเดอร์นะครับ หรือโซน 78%ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องรอดูว่าในอนาคตเนี่ยราคาจะลงมาถึงไหมนะครับ หรือมีแรงซื้อกลับเข้ามาทำให้กราฟเขากลับตัวก่อนนะครับ อ่ะบิตคอยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเป็นตัว Ethereum นะครับ Ethereum วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ Ethereum ก็กราฟเหมือนกับ Bitcoin เลยนะครับ กราฟคล้ายกันเลยนะครับ Time Frame Day เนี่ยเหมือนจะหักหัวขึ้นไปนะ แต่ว่าโดนแรงเทขายกดลงมาก่อนนะครับ ก็ทำให้Ethereum เนี่ยบ่งบอกว่าที่เขาเนี่ยอาจจะลงต่อในภาพใหญ่ นะครับ1ชั่วโมงEthereum กำลังพยายามที่จะกลับตัวนะครับ เห็นไหมโมเมนตัมเนี่ยเริ่มที่จะหักขึ้นมาแล้วนะครับ แต่แนวโน้มก็ยังบ่งบอกว่าลงอยู่นะ เพราะว่าแท่งเทียนนะครับ หรือตัว MACD เนี่ยเขาอยู่ใต้เส้นกลาง ใต้เส้น zero line อยู่นะครับ ก็ต้องรอดูว่า Ether เนี่ยนะครับเขาสามารถเบรกนะครับ กลับมา retest ครับเบรกย่อเด้งได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้เนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นภาพมันก็จะคล้ายกับ Bitcoin นะครับ ก็คือลงมานะครับ แตะเส้นกลางแล้วย่อลงไปนะครับ ซึ่ง Ether เนี่ยเขาก็มีแนวรับสำคัญต่อไปนะครับ ที่ประมาณ 1,900 เหรียญตรงนี้นะครับเนาะ 1,900 เหรียญเราก็ต้องรอดูว่า เมื่อ Ether เนี่ยลงมาถึงราคานี้แล้วเนี่ยเขาจะสามารถยืนอยู่เหนือราคานี้ไหมนะครับ ถ้ายืนไม่ได้เขาก็จะลงต่อไปหา ฐานถัดไปนะครับที่ 1,600 เหรียญเนาะ นะครับตัวสุดท้ายนะครับตัว BNB วันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ตัว BNB เนี่ยBNB ก็ภาพคล้ายกับ Ethereum เลยนะครับ ภาพคล้ายกับ Ethereum เลยนะครับ ปึ๊บ ตัวของ BNB เนี่ย อันนี้ผมตี Fibonacci ในภาพ Day หรือเปล่าเดี๋ยวผมขอดู น่าจะตีภาพ Day นะครับ ก็จะเห็นว่าในภาพใหญ่เนี่ย ตัว BNB เนี่ยเขาลงมาย่ำนะครับ เส้น 61% นะครับ เป็น 61% ในอดีตเนี่ยลงมาแตะ 61% ปุ๊บนะครับ ก็มีการเด้งกลับไปนะที่ 50 แต่ไม่ผ่านก็จะลงมา retest ใหม่ที่ 61% นะครับ แต่ถ้า BNB เนี่ยไม่สามารถยืนอยู่ที่ 61% ได้นะครับเราก็จะลงต่อไปที่ 78% เลยตรงนี้นะครับ ในภาพใหญ่ก็ต้องรอดูว่าเขาจะลงถึงไหมนะครับ อันนี้ฟิโบภาพใหญ่นะ แต่ถ้าเราดูในภาพเล็กๆนะครับ แค่นี้ ปึ๊บเปลี่ยนอันก่อนนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ตีใน time frame เล็กๆตรงนี้นะครับ time frame เล็กๆตรงนี้นะ ก็จะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยมันยังติดแนวต้านอยู่ตรงนี้ 50% นะ ก็ถ้า time frame daily เนี่ยบ่งบอกว่ามันจะลงต่อเนี่ย ก็มีโอกาสลงถึงนี่นะ 61-78% ในภาพเล็กนะครับ ใน time frame daily ในอันเนี้ยคือเราจะเห็นภาพเร็วๆนี้เนาะ แต่ภาพใหญ่ก็ยังลงอยู่นะครับ ส่วน 1 ชั่วโมงนะครับ ก็เช่นเดียวกับ Ethereum นะครับ ก็พยายามกลับตัวอยู่นะครับ ถ้าเกิดกลับตัวนะครับ ไม่สามารถเบรกเส้นกลาง Bollinger Band ได้ สิ่งที่เขาจะทำต่อไปก็คือ แตะที่เส้นกลาง Bollinger Band ตรงนี้นะครับ แล้วก็ย่อลงมา แล้วก็ test เส้นกลางถ้าไม่ผ่านก็ย่อลงมาทำเป็น lower high lower low นะครับ ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็สรุปวันนี้นะครับ ก็จะเห็นภาพรวมของตลาดเนี่ยนะครับ ถ้าตัว Bitcoin เนี่ยไม่ได้มีสัญญาณกลับตัวนะครับ ไม่สามารถผ่านเส้นกลาง Bollinger Band ได้เนี่ย อาจจะเห็นสัญญาณกลับตัวลงไปได้อีกนะครับ ก็ต้องรอดูว่าเขาจะ รับอยู่ไหมนะครับ ตรง 61% บริเวณนี้นะครับ ที่เป็นแนวรับสำคัญของเจ้าตัว BTC เนาะ นะครับอ่ะ นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบบทวิเคราะห์แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปวิเคราะห์เช้า5 นาที by Crypto Teller แบบนี้ผมก็จะลงทุกเช้าของทุกวันนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ